สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาหากิน เปลี่ยนปลาค่ะ เปลี่ยนปลาหมานคือเก่าค่ะพี่น้องเมื่อ อู้ตุปูติปีอยู่ค่ะพี่น้องจ้า หนึ่งดอกค่ะ จะพาเดินดูเรื่อยๆค่ะ ดอกที่สองค่ะ ตุปูอยู่ค่ะพี่น้อง อู้ดอกสามก็สิเฒ่าค่ะดังคุณ พี่น้องจ๋าบ่ไก่ทางจักเม็ดค่ะ ปลาไม้ค่ะ ปลาไม้ยุ่งกับบ่หลายค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนค่ะพี่น้อง หันเห็ดเผิงขาลายหลายค่ะค่ะพี่น้องออกเป็นหมู่เป็นหมู่ค่ะเบิ่ง จะบ่เอาค่ะ อันนี้มาเอาเซฟค่ะพี่น้อง สวยเลือกได้ค่ะนี่ค่ะ ปลายไม้จ้าค่ะ เอาแค่เซฟค่ะ ให้เบิ่งค่ะหลายค่ะพี่น้อง เป็นหมู่เป็นหมู่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะเซฟอ่อนๆอยู่ค่ะปลานี่อู้ออกคักค่ะพี่น้องจ้า ย่างไปใส่กับพ่อค่ะ อ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้อง อันนั้นอีดำค่ะ ไม่เอา เลือกเอาเลือกเอาค่ะ อาพี่น้อง เซฟยักษ์ค่ะเซฟยักษ์ มาลุ้นกันว่ามันเฒ่าบ่ค่ะพี่น้องจ้า ลุ้นกันลุ้นกันโอ้ยเป็นตะเฒ่าแค่โอ้ยพี่น้องจ้า เสียดายเด้ค่ะเบิ่ง ใหญ่มาก เสียดายเสียดายค่ะ พี่น้องจ้าเลือกเอาค่ะ มันอยู่ปนกับเห็ดผึ่งธรรมดาค่ะพี่น้องเซฟค่ะเซฟพูดค่ะดอกหนึ่งกำลังตะเออยู่คุณค่ะ เดี๋ยวพาไปเอา พี่น้องจ้า ปลาไม้ค่ะเปลี่ยนปลาไม้มานคือเก่าค่ะ มาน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 พี่น้อง มึงค่ะ ตูมนี่ มันก็ไปเกิดซิ่งค่ะหมองเกิดบ่อืดก็มาเกิดนะ <laughs> ในก่อใหม่ ค่ะอ่อนๆอยู่เลยไม่มีแมงเจาะค่ะ นี่ดอกนึงค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งซุมนั้นเห็ดผึ่งอัน เห็ดผึ่งขาลายค่ะทางพุ่นก็อีกค่ะเซฟพุ่น พี่น้องจ้า มาเด้อค่ะเก็บเห็ดผึ่งน้ำกันเห็ดเซฟเห็ดหวานค่ะผึ่งหวานเนาะบ้านเฮาเอิ้น จะเอิ้นเห็ดเซฟค่ะ มาค่ะมาค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้องเจออีกแล้ว งามค่ะงามกว่าปลานั่นค่ะเบิ้ง โอนอีกจุ่มหนึงค่ะ โอ้ยพี่น้อง มามามาเก็บเห็ดเซฟน้ำกันเห็ดผึ่งหวานน้ำกันค่ะ ติดทางเลยค่ะพี่น้อง มันออกปนกับเห็ดอันขาลายฝรั่งเขาเจ้าเลยบ่เห็นค่ะ ก็เลยเสร็จโจร ของศัตรู ค่ะ เซฟค่ะเซฟเอาฝรั่งน้ำกลนจ้ามาพี่น้องสิวเจ้าแล้วเด้อค่ะฝรั่งมาน้ำกลน <laughs> พอจิมาญาติ <laughs> เอาจ้าเซฟค่ะเซฟฟ้าวฟ้าวค่ะพี่น้องพี่น้องจ้าที่หอดเห็ดทานบ่เนี่ยทานสร้างค่ะทานสร้างค่ะเห็ดทานทานค่ะดำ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 คือทานค่ะดอกใหญ่มากเป็นหนึ่งค่ะกินน้ำพริกคือสิแซ่บฝรั่งสามไร่ค่ะมื้อนี้เห็ดทานเห็ดทานพี่น้องพี่น้องจ๋าทอมเป็ดค่ะทอมเป็ดหมูแรกของปีออกแล้วค่ะพี่น้องหาอีกหาอีกเห็ดตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้แลคักแลแน่ค่ะ <laughs> งามค่ะงามเห็ดนาแลมาเป็นตะยานนะคะพ่อกล้ากินเลยค่ะ <laughs> ตะยานนี่สุยางค่ะพี่น้องเห็ดอยู่นี่น้องจ๋าจะพอท่อมเป็ดหมูบักยักหนึ่งค่ะเต็มเบิดเลยพี่น้องจ๋าทอมเป็ดทอมเป็ดทอมเป็ดค่ะพี่น้องเกิดแล้วค่ะปกติเดือนตุลาค่ะพี่น้องปีนี้ฝนดีเกิดเร็วค่ะทอมเป็ดดอกใหญ่มากพี่น้องจ๋าขอเก็บกันเด้อค่ะมันสิคำเก็บกลับมาเบิ่งกันค่ะน้องจ๋าเจอเบิ่งเบิ่งค่ะเกิดเป็นทางเลยค่ะพี่น้องทอมเป็ดทอมเป็ดทอมเป็ดค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะไปฝุ่นอีกค่ะแม่กับแม่เบิ่งแต่ค่ะพี่น้องเบิ่งดอกแต่แล้วค่ะทางฝุ่นอีกค่ะพี่น้องทางฝุ่นอีกมาเด้อค่ะมาเก็บทอมเป็ดน้ำกันเขาเอิ้นเห็ดแต่ดำเนาะค่ะบ้านเฮาเบิ่งค่ะดอกแม่ค่ะพี่น้องจ้าขอเก็บขอเก็บค่ะพี่น้องพี่น้องจ้าเบิ่งค่ะหมูหนึ่งโอ้เด้แกงยักเติบอยู่ค่ะพี่น้องแต่จะหลอดต่อกันค่ะจะมาพอกันค่ะจ้าพี่น้องเบิ่งพลังอ่อนๆค่ะอีดำเห็ดเผิงขาลายค่ะพี่น้องออกเป็นหมูเลยค่ะนี่ค่ะดอกไงมันชุดนี้เถาแล้วค่ะนี่เป็นพืชเลยค่ะพี่น้องเบื้อค่ะพี่น้องโอ้ทางนึงค่ะคุณนี่ค่ะ หาเก็บเห็ดยามมื้อแลงเปลี่ยนปลาค่ะหมานคือเก่าพี่น้องอู้ทางพุ่นแม่นเซฟบ่ค่ะไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปดูไปดู โอ้เซฟค่ะเซฟ แต่น่าจะเฒ่าค่ะ โอ้เป็นตาเฒ่าแท้สเต็ปเสียบอยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยกึ่งกึ่งอ่อนกึ่งนุ่มค่ะ เอาได้อยู่เอาได้อยู่ เดี๋ยวมาพอกันค่ะพี่น้อง เซฟเฒ่าค่ะเซฟเฒ่าหนึ่งดอก สองดอกค่ะเฒ่าเบิดพี่น้องจ้า จะบ่ได้มา ตื่นแล้วเบิ่งอ่อนบ่เฒ่าค่ะพี่น้อง ตะเอะแตะแอะค่ะพี่น้องนี่จ้าหนึ่งดอก นี่ค่ะอีกค่ะพี่น้องจ้า เห็นว่าแม่นเบิดค่ะนี่ พุ่นกับแม่นแต่ว่าเฒ่าค่ะ ดอกพุ่นคือสิเฒ่าค่ะ แต่ว่าดอกทางนี้อ่อนค่ะพี่น้องบ้า เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้องฝรั่ง ฝรั่งบ่เห็นค่ะสามฝรั่งเขามา เช็ดโจรค่ะพี่น้องมึง เก็บก่อนเก็บก่อนคนสิมาอยาก <laughs> คุณนะคะดอกหนึ่งคิดว่าสิเฒ่าค่ะดอก เก็บ พี่น้องจ้า ออกอยู่กลางทางค่ะเบิ่ง พี่น้อง สามดอกค่ะเบิ่ง นี่ค่ะดอกหนึ่งอ้อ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  เก็บเห็ดน้ำก้นฟ้าหลังค่ะพี่น้อง มันคือเก่าค่ะ อ้ออ้ออยู่ค่ะพี่น้องจ้า ขาบ่มีแม่งเลยค่ะ โอ้คุณนะคะจะบ่เห็นพี่น้อง ใครอยู่บ่เหยียบค่ะตะปูติปีอยู่พี่น้องจ้า โอ้ยฝรั่ง ฝรั่งเดิน ไม่เห็นเห็ด เสร็จลาวแล้วบัดนี้ค่ะ เบิ่งค่ะตะปอตะแปะดอกนี่ค่ะอีกอันนึงค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตะปูอีกค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกอีกค่ะนี่เบิ่ง แม่นบ่ค่ะโอ้อันนี้มากันนั่น โอ้ยเนาะตัวกัน เอากันค่ะเอากันมาสิคำ เก็บเห็ดยามมื้อแลงเก็บฟ้าวๆค่ะพี่น้องแต่กะม่วนค่ะ โอ้ยมาเด้อค่ะพี่น้องจ้าเห็ดเพิ่งหวานเห็ดเพิ่งหวาน ปลานี่ออกเยอะมากค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะงาม แต่ดอกงามๆ มันเป็นยางเหยียบลายหรอบ่โอ้ยอันนี้มันกำแพงค่ะ บ่เอาบ่เอาเลือกเอาสวยเลือกได้ค่ะพี่น้อง เซฟเนี่ยค่ะพี่น้องเซฟเนี่ย โอ้ยยังอ่อนอยู่เลยค่ะพี่น้องจ้า งามมากค่ะงามมาก สายตากันหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นว่าโอ้ย พี่น้องมันค่ะพี่น้อง เอาอีกอันนึง พี่น้องค่ะ สองแต่หักบ่ใหญ่ค่ะใหญ่ดอกเดียว ค่ะ เก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ โอ้ยพี่น้องจ้าสะอ่อนเด้ เบิ่งค่ะเบิ่ง เซฟค่ะเซฟ เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง พาดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะหนึ่งดอก เนี่ยพายางเบิ่งค่ะ สองดอก สามดอกค่ะพี่น้องมีแต่ดอกเปาะๆค่ะพี่น้องสี่ดอก สี่ดอกค่ะ เก็บมาได้พี่น้อง มาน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 ค่ะมาน เก็บก่อนเก็บก่อนค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง โอ้มานค่ะทั้งเห็ดผึ่งเห็ดไข่ วันนี้เห็ดกอบ่เอาเลยค่ะ เอาเห็ดตะไคร้ไปป่นค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ไปป่น โอ้โหงามค่ะพี่น้องจ้ะ งามมาก พี่น้องจ้ะเห็ดหาดก็มีค่ะกินได้กินได้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ตายค่ะพี่น้องจ้ะ เห็ดหาดก็ได้ค่ะพี่น้อง มีตัวอย่างค่ะมีตัวอย่าง พี่น้องจ้ะ พ่อดงเห็ดไข่ เบิ่งค่ะ เห็ดไข่เห็ดไข่อีกดอกหนึงค่ะ ได้ค่ะพี่น้องอีกข้างหลังจ้ะอีกคุณนะ แม่นค่ะพี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ค่ะอีกดอกหนึง จุ่มค่ะจุ่ม จุ่มเห็ดไข่จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง อย่าปนอย่าปน จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ก็สิฝากอันปิดท้ายกับอัน ดงเห็ดไข่เนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแม่จ๋าในเด้อค่ะมึงเสเบิ่งป่าไม้ค่ะป่าไม้ หลายค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตาจ๋าสิเต็มแล้วค่ะพี่น้องหาออกไปก็สิเต็มพอดีค่ะพี่น้องเบิ่ง เซฟค่ะเซฟจ้ะพี่น้อง เซฟเซฟค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแม่จ๋าในเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ จะได้ ตาวขึ้นบ้านแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามาพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะผู้ใดมาเก็บเห็ดมาเด้อค่ะเข้ามาจะสิพามาเก็บ ช่วงนี้เข้าป่าเห็ดอย่างเดียวค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะไปแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ